ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ครับพามามาไล่ครับ หาไล่กระแตกระลอก แถวข้างสวนยางครับ มาก็มีตัวเดียวครับชื่ออีโซดา เรียกว่าพานแห้งนะครับมาตัวนี้เก่งแห้ง อย่าให้พ่อครับผมอย่าให้พ่ออีโซดาจัดเบิดครับ หาเร็วโซดาเร็ว บรรยากาศ นั่นนั่นมันแม่แล้ววะน่ะน่ะน่ะนั่น นั่นหาเร็วโซดาเข้ากล้องดู เนอ นี่ครับลักษณะหมาพานครับมันเป็นแนวนี้ครับผม หางขอดขอดนั่นเองครับ อย่าให้ได้พ่อ <laughs> นั่นไม่ไม่แล้ว หางดู แถวนี้มีกระรอกหลายครับ บ่แม่นถือ กับดักนายพรานเบิดแล้วบ่เนาะคือบ่เห็นจักตัวเนาะ มิดจีรีพี่น้องโอ้ยสงสัยถือกับดักนายพรานเบิดแล้วครับผม โซดากับบ่เฮ็ดเลยครับ สงสัยบ่พานบ่มีครับอยู่นี่ไปออกไหม ไปโซดาไป นี่ครับลักษณะของหมากิ้งหมาพานครับผม นี่ หางขอดครับหมาหางขอดใส่เลยพี่น้องเลย ผมบ่ได้ใส่หลายครับหมาใส่แค่ตัวเดียวนะครับผม <laughs> แมนครับแมน ไปแล้วครับผูนครับโซดาครับ อย่าให้เจอครับทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นงูเป็นหยังครับผม นั่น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 ถือกินแล้วครับถือกินแล้วพี่น้องใต้เงายางนี่พี่น้อง สงสัยกระรอกมากินหมากยางครับ มึงจะปีนต้นยางได้โซดา นั่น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  แม่ละจ่อแล้วพี่น้อง นำไปนำไป นั่นนั่นนั่น มันกำลังนำกินครับ นำไปนำไป ลักษณะมันคล้ายๆสิเป็นกระรอกลงมากิน หมากยางครับพี่น้อง โซดาสงสัยเครื่องต้นยางครับ พูด เลี้ยวขึ้นไปเบิ้งก็มีแต่ไข่มดแดงนะพี่น้องเอ้ย โอ้ต้นยางเพิ่งงามแห้งครับ กรีดยางฝีมือขนาดเนาะ ไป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 เฮ้ยเฮ้ย มือนี้มันก็ ใกล้สีค่ำเลยพี่น้อง มือนี้ก็ว่าสิ พักข้างแรมพร้อมนะครับผม แต่ว่าก่อนอื่นต้องหาเสบียงก่อนครับนี่อาหารค่ำนี่บ่มีเลยตอนนี้ มาเบิ่ง แถวใต้กกกอตะเกาเห็ดมีเห็ดออกครับตะเกา มาเบิ่งดูมือนี้มันสิเป็นจังได นี่แต่เกาเห็ดละโงกได้อยู่นี่ครับ เห็ดละโงกครับอยู่นี่ ใต้โครงกอนะครับ ไหน บ่มีครับพี่น้องบ่มี โอ้บรรยากาศ ฮะไปโซดาไปนำไปดูหาดู ยันมมุมหน่อไม้อยู่พี่น้องเอ้ยมือนี่ พอเห็นมัน มีหลายคอเสือเกินพี่น้อง นั่นนั่นเอาเลยครับเอาเลยเอาเลยพุ่นพุ่นพุ่นนะ โดดใส่เลยบางอย่างนี่ บ่ทันเว้ย นั่นนั่น นั่นนั่น มันกัดแล้วบ่น่ะพี่น้องน่ะนั่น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  บู๊ยแน่นอนขนาดเลยอีโซดานะ น่ะ แมงโซดา บู๊ยเก่ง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  เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผมไปเบิ่งก่อนมันกัดได้อีหยังครับพี่น้อง ผมมาเลยบ่ธรรมดาได้อีโซดา เก่งอีหลีมาผมตัวนี้ ใช่ล่ะ โอ้ยมันบ่ได้กัดพี่น้องมันโดดคุบซื่อๆพี่น้องเอ้ยขอนึกว่ามันกัดเรียบร้อยเลยเดี๋ยวนี้ พูดอะพูดอะ หาลูกหาลูก นั่น ฮะ เบิ้งครับเบิ้งสัญชาตญาณ นั่นนั่น จอบแล้วครับพี่น้องจอบแล้วตอนนี้ครับมันจอบแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวผมไปลัดช่วยอีโซดาก่อนพี่น้อง ลัดช่วยมาทางพี่เนาะ กู้หกแหง ไม่ยังโซดา ย่างไปเรื่อยพี่น้อง ไปเรื่อย มืดแนวอะไร มามือหน้าผมจะเอากับดักมาใส่ไว้พร้อมพี่น้อง ว่าบ่เป็นบอล บอลสีบ่ฮึ โอ้ ว่ามันพ่อบอลด่างพี่น้องเอ้ย บ้า ว่ามันฟุก บ่แม่นสับ ไปโซดาโซดา พี่พี่เร็วเร็ว มามือหน้าผมว่าสิเอากับดักมามาใส่พร้อมพี่น้องเอ้ย ใส่ หอยเห็นอีตัน โอ้ นั่นพี่น้องนี่นี่ ลักษณะนี้มันเห็นอีตันเห็นนี่นี่พี่น้องเอ้ยเห็นเห็น โอ้เสียเห็ดกับดักมาใส่เลยพี่น้องเอ้ย อ่ะมื้อนี้ก็ ขอแค่นี้ก่อนนะพี่น้องเนาะสวัสดีครับมื้อนี้โอ้อีโซดามันก็เมื่อยละ ผมเพื่อนละ ไปหาเก็บหน่อไม้ไปแกงก่อน